แดดร้อนหน่อย ไม่หน่อยแหละร้อนเลย
ร้อนมาก
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณสองงานครึ่งครับผม งานวางแผ่น แต่พรุ่งนี้ก็จะเป็นการตัดบากให้มันเข้าแดดร้อนหน่อย ไม่หน่อยแหละร้อนเลย
ร้อนมาก
ใช่
พี่โอ๊ตตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็รถเครนกำลังจัดเรียงแผ่นพื้นครับผม เราก็ต้องเตรียมคนงานไว้ให้พร้อม เตรียมรถเครนให้พร้อมครับ ที่สำคัญคือเราต้องรู้ขนาดความยาวของแผ่นพื้นที่เราสั่งกับทางร้านครับผม แผ่นพื้นนี้เราสั่งความยาวมันก็จะพอดีกับแต่ละช่วงของของเสาและคานครับ
อืม
เราสั่งมาพอดีเลย
ใช้เวลานานไหมคะตรงเนี้ยพี่โอ๊ต
การวางแผ่นพื้นถ้ามีรถเครนก็ประมาณชั่วโมงครึ่งก็เสร็จแล้วครับ
อ๋อ
บ้านหลังนี้มันจะทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบกว่าตารางเมตรเลยแหละครับ เป็นบ้านหลังใหญ่ สี่ห้องนอนห้าห้องน้ำครับผม พื้นที่ที่เรายืนอยู่เนี่ย ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณสองงานครึ่งครับผม อ่า เราก็จะเช่ารถเครนมาเพื่อช่วยในการทำงานครับ ไม่งั้นคนงานยกไม่ไหว เพราะแผ่นหนึ่งหนักมาก
อืม
ทำงานสายงานนี้ก็ร้อนนิดนึงนะครับ ไม่นิดนะครับดำเลยแหละ
ไม่ค่ะ ไม่ จะสุกแล้ว
คนถ่ายร้อนไหมฮะ
ร้อนค่ะ เอาอะไรมาไม่ร้อนล่ะ
นี่ไงเห็นไหม
มองไม่เห็น
ก็จะมีช่าง
เดี๋ยวซูมก่อน
คอยจัดแผ่น
อืม
เสร็จแล้วยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องมาตัดบากเข้าขอบเสา
ตัดอะไรนะ
ตัดแผ่นคานให้มันเข้ารูปครับ คือนี้เป็นแค่งานงานวางแผ่น แต่พรุ่งนี้ก็จะเป็นการตัดบากให้มันเข้ารูปตามตามตามเหลี่ยมเสาครับผม ครับก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำเวลาสมมติเจ้าของบ้านมาเดินตรวจงานเนาะคือเรื่องของความปลอดภัยในการที่จะเดินไซต์งานเออเรียกอย่างนี้ดีกว่าเพราะสังเกตดูอย่างเห็นพวกเหล็กที่เราเสียบพวกนี้ไว้เนาะอย่างพวกนี้ก็คือเป็นในงานโครงสร้างนั่นแหละแต่มันก็อันตรายเพราะมันมันตั้งโดเดขึ้นมาโอกาสที่พลาดล้มแล้วเสียบทะลุก็ก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมาเดินที่ไซต์งานเนี่ยก็คือต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ
อืม
แล้วอย่างหนึ่งเวลาเราจะเดินไปไหนเนี่ยเราต้องค่อยๆก้าวดีๆ แล้วก็สมมติถ้าจะมีงานที่อะไรที่เป็นงานเหนือหัวอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูลายของสิ่งที่มันอยู่เหนือหัวเราครับเราอย่าไปเดินลอดหรือว่าเดินอะไรเราต้องพยายามพยายามระวังระมัดระวังให้มากในการเดินตรวจไซต์งานเนาะเพราะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นง่ายแล้วอันตรายไซต์งานนะครับ
อันนี้วางแผ่นพื้นแล้วต่อไปงานอะไรเหรอคะพี่โอ๊ต
งานวางแผ่นพื้นเสร็จว่าเอ่อเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นงานเทท็อปปิ้งอ่าเขาเรียกว่าเทท็อปปิ้งแล้วกันเราว่าเทท็อปปิ้งหนาห้าเซน มันก็จะอยู่ในหมวดของงานโครงสร้างนั่นแหละเออ พื้นเอ่อพื้นในงานในงานบ้านพักอาศัยที่เราอยู่เนี่ยครับ ส่วนใหญ่มันจะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือเป็นพื้น หล่อในที่ หรือว่า slab on ground อ่าอีกส่วนหนึ่งจะเป็นเขาเรียกว่าพื้น พี เอส อ่า plank slab อะครับ ที่เรากำลังทำอยู่ ส่วนใหญ่ๆหลักๆก็จะมีแค่สองชนิดนี้นะครับ ในในงานโครงสร้างของของ งานอ่าที่อยู่อาศัย
อืม
ทั่วไปประมาณนี้
ค่ะเธอทำไมแผ่นมันเป็นอย่างเงี้ย
แผ่นเป็นยังไง
แผ่นมันเป็นแบบไม่เรียบ
อ๋อ
หรือว่าต้องเราต้องรอจัดก่อน
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จ ก็คือ อันนี้เป็นงานวางแผ่น หลังจากวางแผ่นปุ๊บเราก็จะให้คนงานมาตัดตกแต่งให้มันเข้ามุม
อืม
อย่างเงี้ยอย่างมุมเสาเนี้ย ที่เราเห็นเนี่ย ก็ต้องมีการบากมุม แล้วก็ ขยับแผ่นแผ่นจะได้ ลงได้ทุกแผ่นครับ
อ๋อแล้วเราจะเทปูนได้ตอนไหนเทพื้นเหรอเขาอยาก
เทปูนก็คือแผ่นเสร็จสมบูรณ์วางแผ่นเรียบร้อย ส่วนงานพวกรอยต่ออะไรพวกนี้คือคิดกันหมด เราก็สามารถที่จะวางไวเมทแล้วก็เทปูนได้เลยครับ อ่าแต่ก็
อืม
อันนี้อย่างวางแผนไว้ก็คือ วันนี้วางแผ่น แล้วก็ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มมาจัดแผ่นให้มันเอ่อให้มันเข้าที่เข้าทาง ครับผมก็อาจจะเทปูนเป็นมะรืนอะไรเงี้ยครับ
โอเค
ใช่ ก็ยังไงเดี๋ยว โอ๊ตมาอัปเดตหน้างานให้เรื่อยๆหน้างานไซต์หมู่บ้านสายฝน ครับจังหวัดขอนแก่นครับผม
โอเคค่ะ
อ่ะ